สอนการใช้งานเครื่อง PC700 ยี่ห้อ Eutech อุปกรณ์ภายในชุดมีดังนี้ วิธีการ calibrate เครื่อง เตรียมโผบ pH และน้ำยามาตรฐานให้พร้อม pH 4 7 และ 10 ทำความสะอาดโผบด้วยน้ำกลั่นและซับให้แห้งโดยใช้ทิชชู่ จุ่มโผบลงในบัฟเฟอร์ pH 7 กดปุ่ม Cal เพื่อเข้าสู่โหมดการ calibrate รอจนกว่าค่าจะนิ่งโดยสังเกตหน้าจอจะปรากฏคำว่า Ready กด Enter หนึ่งครั้งเพื่อยืนยันการ calibrate ล้างโผบด้วยน้ำกลั่นแล้วซับให้แห้ง ให้ทำซ้ำขั้นตอนเดิมแต่เปลี่ยนน้ำยาเป็นบัฟเฟอร์ pH 4 และ pH 10 ตามลำดับ เมื่อ calibrate ครบ 2 จุด หน้าจอจะปรากฏค่า slope และ offset ที่หน้าจอ เมื่อ calibrate ครบ 3 จุด เครื่องพร้อมใช้งานสำหรับการวัดค่า pH สามารถวัดตัวอย่างในโหมดวัดค่า pH ได้เลย โดยสังเกตที่หน้าจอด้านบนจะปรากฏ MEAS การวัดค่าการนำไฟฟ้า เตรียมโผบและน้ำยาสำหรับวัดค่าการนำไฟฟ้าให้พร้อม กดปุ่มโหมดเพื่อเปลี่ยนโหมดการวัดไปยัง Conductivity จุ่มโผบลงในน้ำยามาตรฐาน 1413 ไมโครซีเมน โดยต้องให้น้ำยาท่วมทั้งสองขีดและในขณะที่วัดต้องใส่ปลอกสีชาไว้เสมอ กดปุ่ม Cal เพื่อเข้าสู่โหมดการ calibrate เมื่อค่าที่วัดได้เสถียรหน้าจอจะปรากฏคำว่า Ready จากนั้นกด Enter หนึ่งครั้งเพื่อยืนยันค่า กดปุ่ม Measure เพื่อกลับไปยังโหมดการวัดค่า